สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตาตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีความคิดที่แบบลงทุนไปเลย ทุ่มเสี่ยงไปเลยนะคะ เงินเก็บเงินออมก็คือได้เอาออกมาใช้นะคะ แต่ว่าคือการที่ได้ใช้จ่ายไปในครั้งนี้เนี่ย เรามั่นใจแล้วว่ามันจะต้องเป็นผลคืนกลับมา เป็นกำไร เป็นเงินที่มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะยอมทุบกระปุกหมู ยอมเอาเงินเก็บของเราเองเนี่ยไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดในด้านของธุรกิจ แล้วก็มั่นใจว่ามันจะต้องนำพามาซึ่งเงินที่มากขึ้นกว่าที่เราเคยมีอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะความหายนะความไม่ดีไม่งาม ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคนรักนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นตัวแทนของความไว้วางใจ เป็นตัวแทนของความเปิดเผย เป็นตัวแทนของความแบบสดใส ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่พอมาอยู่ตำแหน่งหีนะ มันหมายถึงความไม่ไว้วางใจ ความหวาดหวั่นใจ ความกลัวขึ้นมา หรือมีความหวาดระแวง มีความเคลือบแคลงใจสงสัยในความสัมพันธ์กับคู่รักของเรานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คิดว่าคุณอาจจะมโนไปด้วยส่วนหนึ่งนะ เพราะงั้นต้องดูกันให้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งไปเข้าใจผิดแล้วมาลดทอนความสัมพันธ์ทำให้มันไม่ดีทั้งๆที่มันเกิดจากการมโนของเราไปเองนะ ต้องระมัดระวังเอาไว้ ต่อมาค่ะตำแหน่งของท่านนางก็คือเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะยอม สละ ของเก่าสละสิ่งของบางอย่างนะเพื่อนำเอาไปซื้อสิ่งของใหม่ๆ อย่างเช่นอาจจะขายรถเก่าเอาไปซื้อรถใหม่ ขายบ้านเก่าเอาไปซื้อบ้านใหม่ แนวประมาณนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตา ปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานะ ช่วงระยะเวลานี้นี่ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ ประชุมกันผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะ work from home อยู่นั่นเองนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์หรือว่าเป็นเชิงในการทำงานธุรกิจผ่านออนไลน์ มันก็เป็นงานที่เราสามารถจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีได้อยู่นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะ ถ้าถามถึงเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระมัดระวัง สุขภาพที่ปุบปับก็ต้องไปตรวจเช็คแล้วก็กลายเป็นพบโรคกลายเป็นพบเจอแล้วก็ได้เงินในเรื่องของประกันขึ้นมานะคะคือมันอาจจะต้องเกิดการ เกิดอุบัติเหตุก่อนหรือเกิดสุขภาพร่างกายที่มันไม่ดีซะก่อนถึงจะได้เงินก้อนมานะคะเพราะงั้นแล้วก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดกับคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ของเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่ามองข้ามอย่างเด็ดขาดนะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะหลายๆท่านก็อาจจะกำลังคิดในเรื่องของอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะซื้อบ้านใหม่อยากจะย้ายที่อยู่ใหม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ให้มันใหม่ไปเลยนะคะหรือว่าในบางท่านก็อาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจแบบ 100% ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะซื้อมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละมันยังไม่ซื้อซะทีเดียวยังไม่ได้เกิดการซื้อในช่วงระยะเวลาเดือนนี้เร็ววันนี้นะคะต่อมาค่ะ ตำแหน่งของมัชฌิมา มัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับคุณนะคะช่วงเดือนนี้เนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในสภาวะที่นิ่งปรงจิตปรงใจกับอะไรต่อมีอะไรได้มากขึ้นใจเย็นมากขึ้นเยอะเลยนะคะอันนี้เป็นคุณงามความดีแล้วนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราเองแล้วนะไพ่เขาก็อยากจะบอกว่าให้เป็นแบบนี้ต่อไปหรือว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของสภาวะจิตใจที่รู้สึกว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นอิสระนะแต่ไม่มีอิสระในเรื่องของทางกายเลยคือคิดอยากจะลงมือทำอะไรเนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถทำได้ดั่งใจเราอยู่บ้างนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ได้ รู้สึกโกรธรู้สึกยินดียินร้ายกับเรื่องอะไรคือมันเหมือนกับตอนนี้สภาวะจิตใจเรามันนิ่งกับทุกๆสิ่งเลยนะคะต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะก็ทำงานร่วมกับคนอื่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตอันไกลแล้วก็ค่อนข้างจะมีในเรื่องของคนที่เข้ามาทำงานร่วมกันให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมากแล้วก็การทำงานของเราเนี่ยถ้ามีทีมสักประมาณ3คนเนี่ย จะเป็นผลในทิศทางที่ดีกับเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะต่อมาตำแหน่งกระดุมพระก็คือเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินช่วงนี้เนี่ยก็ใช้จ่ายเงินเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะแบกรับภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเยอะนะคะเพื่ออะไรอ่ะ บางครั้งก็อาจจะต้องยอมจ่ายเพื่อคนในครอบครัว เป็นเรื่องของภาระที่เรารับผิดชอบโดยรวมนะคะหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเกณฑ์เรื่องของการเงินครอบครัวคนใกล้ชิดใกล้ตัวหยิบยื่นความช่วยเหลือลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่จะไม่ยอมปล่อยให้ใครต้องลำบากเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะคะคือเขาช่วยเราเราช่วยเขาเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวเกี่ยวกับเกณฑ์ด้านการเงินต่อมาค่ะตำแหน่งของสหชาก็คือเรื่องของเพื่อนนะคะเพื่อน ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีข่าวดีของเขานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของถ้าตรงตัวเลยนะก็คือเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษาเราก็จะไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาหรือว่ามีการไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับความสำเร็จของเขาในเรื่องการเรียนหรือว่าถ้าพ้นในช่วงวัยเรียนมาแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ความสำเร็จในชีวิตใดๆก็ตามแต่อย่างเช่นเขามีแฟนความรักเขามีความสุขดีเขามีโอกาสได้แต่งงานหรือเขาแต่งงานแล้วเขามีโอกาสจะมีลูกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวที่มีความสุขของเพื่อนของคุณในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองได้รับข่าวดีจากเพื่อนนั่นเองต่อมาตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าในบางครั้งมันจะตีความหมายในเชิงความรู้สึกจิตใจของตัวคุณเองนะคะญาติพี่น้องก็อาจจะมีคนแต่งงานอาจจะมีงานมงคลอาจจะมีข่าวดีอาจจะมีแฟนอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็ หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ตัวเราเองนี่แหละสำหรับท่านที่มีแฟนแล้วก็จะคิดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกับแฟนในอนาคตหรือว่าการแต่งงานร่วมกับแฟนในอนาคตนั่นเองนะคะเริ่มนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้แล้วต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะก็คือเรื่องของลูกท่านใดก็ตามที่ถามถึงเกณฑ์ว่าจะมีลูกไหม ยังคาดหวังไม่ได้สุขภาพร่างกายยังไม่พร้อมสภาวะจิตใจยังไม่ดียังไม่พร้อมกับการตั้งครรภ์ยังไม่พร้อมกับการมีลูกขนาดนั้นนะคะหรือว่าในบางรายก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากมีรู้สึกเฉยๆพูดคำว่าลูกขึ้นมาก็เฉยๆยังไม่ได้คิดอยากจะมีถึงแม้ว่าวัยของเรามันอาจจะเป็นวัยที่เหมาะสมแล้วก็ตามนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่มีลูกหลานอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยลูกหลานของท่านเนี่ยจะมีมุมมองความคิดอะไรที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยหลายๆท่านก็อาจจะตกใจว่าอุ้ยหนูไปเก็บคำพูดมาจากไหนลูกทำไมมีคำพูดอะไรเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะก็ค่อนข้างจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเยอะเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริ คู่ศัตรูคู่อาฆาตนะบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่เหนือกว่าเรา <laughs> อยู่ในระดับที่แบบ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงสักกว่าถ้าเป็นที่ทำงานก็คือเป็นเจ้านายที่อยู่ตำแหน่งที่เหนือกว่าเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้อริกันต่อให้ไม่ถูกจริตกันต่อให้ รู้สึกว่าเขาไม่รับฟังความคิดเห็นเราเลยเขามีอีโก้จังเลยคุณก็เถียงอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะก็จำใจทำใจยอมรับสภาพตรงนี้ไปนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักสำหรับท่านที่โสดนะเกณฑ์ความรักในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีการได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนหลายคน ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าได้เจอกับคนที่ถูกใจได้เจอกับคนที่คุยแล้วถูกคอกันดีแล้วก็สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์รักในครั้งนี้ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีมีความสุขมากๆลงตัวมากๆแฮปปี้แล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยจะชัดเจนมากๆเลยว่ามีความสุขกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆต่อมาค่ะบรรทัดที่3ไพ่ใบแรกตำแหน่งของมรณะ มรณะเนี่ยปกติแล้วมันหมายถึงตำแหน่งที่ปัญหา ความทุกข์เรื่องราวที่ต้องระมัดระวังต่างๆนานาแต่มันเป็นแม่กุญแจปลดล็อกนั่นหมายความว่าปัญหาที่เคยเป็นมาปลดล็อกได้เลย อะไรที่เคย รอโอกาสดีๆที่เคยรอตอนนี้ปลดล็อกได้แล้วนะคะหรือเรื่องสุขภาพร่างกายที่เคยเป็นหนักเป็นอะไรมาช่วงนี้หายแล้ว อยู่ในเกณฑ์ที่จากร้ายกลายเป็นดี นั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาก็คือเรื่องของคุณงามความดีหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกนะคะในช่วงนี้ก็ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะคะ คือเราอาจจะมีในเรื่องของการทำงานที่หนักหน่วง แต่คุณสามารถทำได้นะ แล้วก็ยังสามารถที่จะมีชื่อเสียงหรือคาดหวังในเรื่องของเกียรติยศ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน สามารถที่จะคาดหวังได้นะ แต่ต้องหนักหน่อย ต้องเหนื่อยหน่อย ต้องพยายามหน่อย ต้องบู๊หน่อย ต้องสู้หน่อย ถึงจะได้มานะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกรรมะการงาน คือการงานเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจกับครอบครัว ทำงานร่วมกับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเราได้เจอกับงานที่รู้สึกว่ามันจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเราได้ตลอดรอดฝั่ง รวมไปถึงความมั่นคงที่เราจะสามารถดูแล support ครอบครัวของเราได้แบบดีงามมากเวอร์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะคือเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แต่คุณเองก็รู้สึกว่าเรายังเหมือนกับเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอ่ะ อยากจะไปต่อ อยากจะต่อให้หนทางข้างหน้าเนี่ยมันจะอาจจะยากลำบากสักนิดนึง แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อ จะให้หนักกว่านี้ จะให้เหนื่อยกว่านี้ก็ไหว เหมือนกับมุทะลุอ่ะ มีความมุ่งมั่นอ่ะ เป็นความมุ่งมั่นสูงนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพยายะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกฟืนไฟ อุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟ ความร้อน น้ำร้อนนะคะ รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอาจจะเสียหายนะ แล้วก็ระบบไฟต่างๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบ้านของเรานั่นเองนะคะ และ2ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งทาสาทาสี เป็นตำแหน่งของบริวาร เป็นตำแหน่งของลูกน้อง เป็นตำแหน่งของคนที่อยู่ภายใต้การดูแลคุ้มครองของตัวเราเองนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำงานร่วมกับเพศเดียวกันหรือว่าเพศตรงข้ามก็ถือว่า work with together มากๆ ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี มีประสิทธิผล มีประสิทธิภาพมากๆนะคะ ถ้าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยทำงานกับคนที่เขาอายุเยอะกว่าจะดีมาก แล้วก็ถ้าเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยสามารถจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็สามารถที่จะมีความแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีมุมมองทัศนคติเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลย ทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันทรงประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะคะ